สวัสดีค่ะ jimmy tampaidoo วันนี้จะพาทุกท่านท่องโลกลงทุนแบบ VI ในมุมมองของดร.นิเวศน์เหมมาละเหวยมาละวา มาซื้อหรือมาขายตะละลา แหมอารมณ์ไหนของอาจารย์ไม่รู้นะคะ แต่ที่รู้ก็คือจังหวะนี้ต้องซื้อหรือขาย เรามีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอน อยากทราบกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าคืออะไร ไปฟังกันได้เลยค่ะ วันที่ 7 สิงหาคม 2567 ดัชนีตลาดหุ้นไทย ตกลงมาต่ำมากที่ระดับ 1,291 จุด และเป็นการตกลงมาจากต้นปีถึง 8.8% ซึ่งก็ถือว่าเป็นตลาดหุ้นที่แย่ที่สุดในโลกในขณะนั้น แต่หลังจากนั้นดัชนีตลาดก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นเรื่อยๆ จนถึงวันที่ 4 กันยายน ดัชนีอยู่ที่ 1,365 จุด วันที่ 5 กันยายน ดัชนีปรับตัวขึ้นไปถึง 39 จุด และปิดจบในวันศุกร์ที่ 6 กันยายน 2567 ปรับตัวขึ้นต่ออีก 23 จุด เป็น 1,428 จุด ทำให้ตั้งแต่ต้นปีดัชนีตลาดหลักทรัพย์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นบวกแล้วประมาณเกือบ 1% และเพียง 1 เดือนที่ผ่านมา ดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้นมาถึง 11% กลายเป็นตลาดหุ้นที่แสดงผลงานได้ดีที่สุดในโลกในช่วงเวลา 1 เดือนผ่านมา เพราะตลาดหุ้นโลกปรับตัวลงกันทั่วหน้า ถามว่าเหตุผลที่ชัดเจนก็คือ ประเทศไทยได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ แทนที่คนเดิมที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้พ้นจากตำแหน่ง นั่นก็คือคุณแพทองธารชินวัตร ซึ่งเป็นนายกที่มีอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทย และก็ไม่เคยมีตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีมาก่อน อย่างไรก็ตาม เธอเป็นลูกสาวของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรที่เคยมีผลงานโดดเด่นในการบริหารประเทศในช่วงปี 2544 จนถึงปี 2549 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เศรษฐกิจฟื้นตัวจากความตกต่ำอย่างแรงต่อเนื่องจากวิกฤตต้มยำกุ้งในปี 2540 คุณทักษิณได้แสดงตัวอย่างชัดเจนว่าจะเข้ามาช่วยกำหนดนโยบายและทิศทางในการบริหารประเทศทางด้านเศรษฐกิจที่จะฟื้นฟูประเทศไทยจากการถดถอยหรือแน่นิ่งมานานเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในเอเชียในช่วงประมาณ 10 ปีที่ผ่านมาที่การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยลดลงจากระดับประมาณ 4-5% ต่อปีเหลือเพียงประมาณ 2% ต่อปีในช่วงหลังๆ การแสดงออกของคุณทักษิณโดยการแสดงวิสัยทัศน์เมื่อช่วง 3-4 วันก่อนหน้านี้ได้จุดประกายให้นักธุรกิจและนักลงทุนในตลาดหุ้นเกิดความเชื่อมั่นว่าถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยจะเริ่มก้าวเดินไปข้างหน้า เศรษฐกิจไทยจะต้องดีขึ้นและตลาดหุ้นจะต้องดีขึ้น เหนือสิ่งอื่นใดก็คือสิ่งเลวร้ายต่างๆที่ทำให้เศรษฐกิจและตลาดหุ้นไทยตกต่ำนั้นมันอยู่ที่จุดต่ำสุดแล้วทุกปัจจัยที่ดีที่ทุกคนต่างก็รอคอยว่าจะมาถึงตอนนี้มันกำลังจะมาอย่างแน่นอนเพราะรัฐบาลใหม่นี้พร้อมที่จะทำมันแล้วเงินกระตุ้นเศรษฐกิจที่รัฐบาลจะแจกคนละ10,000 บาทกับคนค่อนประเทศที่คนจำนวนมากไม่แน่ใจว่าจะทำได้และทำเมื่อไหร่เพราะถูกต่อต้านนั้นบัดนี้ดูเหมือนว่ามันจะเริ่มเกิดขึ้นภายในเวลาไม่ถึงเดือนและเงินนี้ยังไงก็คงทำให้เศรษฐกิจเฟื่องฟูขึ้นไม่มากก็น้อยเพราะจำนวนเงินหลายแสนล้านบาทที่จะถูกฉีดเข้าสู่ระบบอย่างต่อเนื่องหลายเดือนนั้นยังไงก็คงส่งเสริมให้ภาคการบริโภคเติบโตขึ้นอย่างแน่นอนอย่างน้อยในช่วงปลายปีนี้และอาจจะส่งผลต่อไปอีกในช่วงต้นปีหน้า การปรับลดอัตราดอกเบี้ยอ้างอิงของประเทศไทยซึ่งนักธุรกิจและประชาชนต่างก็รอมานานถึงวันนี้ดูเหมือนว่าการรอน่าจะใกล้สิ้นสุดเต็มที โดยเฉพาะเมื่อมีสัญญาณชัดเจนขึ้นเรื่อยๆว่าสหรัฐอเมริกาจะเริ่มลดอัตราดอกเบี้ยอ้างอิงในการประชุมคราวหน้าอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้ซึ่งจะทำให้แบงก์ชาติไม่มีเหตุผลอีกต่อไปที่จะคงอัตราดอกเบี้ยไว้เท่าเดิมและถ้าดอกเบี้ยลดลงการลงทุนและการบริโภคก็จะดีขึ้นค่าผ่อนชำระเงินกู้ก็จะต่ำลงเงินที่จะใช้เพื่อการบริโภคก็จะมากขึ้นเศรษฐกิจโดยรวมของไทยเองนั้นดูเหมือนว่ากำลังจะดีขึ้นจากภาวะที่ซบเซาก่อนหน้านี้ ตัวเลขการส่งออกดีขึ้นจากเดือนก่อนที่ติดลบการท่องเที่ยวก็เช่นกันที่กำลังดีขึ้นและจะทำให้ตัวเลขนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นตามเป้าหมายว่าที่จริงจำนวนคนที่เดินในซอยรางน้ำที่ผมอยู่นั้นดูเหมือนจะคึกคักเกือบเท่าสมัยก่อนโควิดแล้วซึ่งทำให้ร้านค้าปลอดภาษีและร้านสะดวกซื้อมีลูกค้าเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้ตลาดหุ้นไม่ไปไหนมานานก็คือเม็ดเงินที่มาจากสถาบันที่เข้าสู่ตลาดหุ้นซึ่งประกอบไปด้วยกองทุนต่างๆอย่างเช่นกองทุนประหยัดภาษีของคนที่มีรายได้สูงทั้ง LTF นั้นหายไปนานแล้วและกองทุนที่จะมาแทนนั้นก็ไม่มีประสิทธิภาพมากพอในการดึงเงินเข้าสู่ตลาดหุ้น หรือไม่ก็เป็นกองทุนที่กำลังคิดหรือกำลังเตรียมการแต่ก็ไม่ออกมาเสียทีสาเหตุส่วนหนึ่งก็คือรัฐบาลยังมีอาการไม่มั่นคงเนื่องจากประเด็นทางการเมืองแต่เมื่อถึงวันนี้ดูเหมือนว่ากองทุนที่มีประสิทธิผลและประสิทธิภาพสูงสุดก็คือกองทุนวายุภักษ์ก็ปรากฏตัวขึ้นมาและบอกว่าจะเริ่มดำเนินการระดมเงิน 100,000 หรือ 1.5 แสนล้านบาทเข้ามาซื้อหุ้นขนาดใหญ่ที่ดีๆและราคาถูกในตลาดหลักทรัพย์โดยที่จะเป็นกองทุนที่รับประกันกับนักลงทุนว่าจะได้รับผลตอบแทนอย่างน้อย 3% ต่อปีขณะที่ถ้าหุ้นให้ผลตอบแทนที่ดีก็อาจจะได้ผลตอบแทนเพิ่มขึ้นไปสูงสุดถึง 8% ต่อปีทั้งหมดนี้จะเปิดขายในเร็ววันนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะทำในไตรมาสหน้าอีกต่อไป ส่วนอายุหรือความมั่นคงของรัฐบาลที่เป็นประเด็นที่ทำให้หลายๆเรื่องต้องชะลอหรืออาจจะไม่เกิดขึ้น ดูเหมือนว่ารัฐบาลนี้ จะมั่นคงขึ้น มีความรู้สึกว่าทุกอย่างกำลังลงตัวผู้มีอำนาจตัวจริงต่างก็ลงมาเล่นกันหมดแน่นอนว่าจะมีคนเถียงว่ามีการใช้นอมินีหรือตัวแทนกันมากที่สุดเพราะตัวจริงขาดคุณสมบัติแต่ผมมองว่าอาจจะใช่ แต่ตัวจริงนั้นก็เปิดตัวให้รู้กันชัดเจนเพียงแต่กฎหมายที่ไม่เป็นธรรมอาจจะไม่สามารถเอาผิดได้ เหนือสิ่งอื่นใดก็คืออำนาจนอกระบบกับอำนาจในระบบดูเหมือนว่าจะสอดคล้องกันมากขึ้นและนี่ก็คือความมั่นคงทางการเมืองแบบไทยๆสรุปก็คือ timing หรือจังหวะเวลาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นสิ่งดีๆต่อตลาดหุ้นทั้งหลายต่างก็เวียนมาบรรจบคบกันพอดีแล้วก็ถูกจุดชนวนโดยคุณทักษิณชินวัตรซึ่งก็ทำให้หุ้นระเบิดราวกับติดจรวด ราคาหุ้นวิ่งขึ้นไปแรงมากพร้อมๆกับปริมาณการซื้อขายต่อวันสูงถึงหลักแสนล้านบาทซึ่งก็เป็นตัวเลขที่เราไม่ได้เห็นมานานประเด็นสำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือหุ้นจะขึ้นไปต่อและจะสูงไปถึงแค่ไหน นักลงทุนโดยเฉพาะที่เป็น VI ที่ไม่เล่นหุ้นเก็งกำไรควรจะซื้อหรือควรจะขาย แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นผมอยากจะหวนย้อนกลับไปดูดัชนีตลาดหุ้นยุคที่คุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นเวลาเกือบ 6 ปี ตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2544 ที่คุณทักษิณได้เป็นนายกรัฐมนตรี ดัชนีตลาดหุ้นที่อยู่ประมาณ 330 จุด ดัชนีก็ทรงๆอยู่เท่าเดิมเป็นเวลาถึง 2 ปี ก่อนที่จะเริ่มวิ่งขึ้นไปแรงมากในช่วงปีที่ 3 ก็คือปีพ.ศ. 2546 โดยที่เมื่อสิ้นปี 2546 ดัชนีก็วิ่งขึ้นไปถึง 772 จุด เฉพาะปี 2546 ปีเดียว ดัชนีตลาดปรับตัวเพิ่มขึ้นไปถึง 117% ซึ่งเป็นการปรับตัวสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ตลาดหุ้นไทยหลังปีวิกฤต 2540 อานิสงส์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยอย่างเต็มที่และสูงที่สุดถึง 7.2% สถานะทางการเงินของไทยสูงสุดจากการประกาศคืนเงินที่ต้องกู้ยืมจาก IMF ก่อนกำหนดของคุณทักษิณในช่วงกลางปี 2546 หลังจากการขึ้นสู่จุดสูงสุด รัฐบาลที่นำโดยคุณทักษิณก็ประสบปัญหามากมายจากการประท้วงของกลุ่มการเมืองฝ่ายตรงข้ามจนนำไปสู่การรัฐประหารในปี 2549 โดยที่การเติบโตของ GDP ลดลงเหลือเพียงปีละ 4-5% และดัชนีตลาดหุ้นในช่วง 3 ปีหลังของคุณทักษิณไม่สามารถขึ้นไปเกินจุดสูงสุดที่ 772 จุดอีกเลย รอบใหม่ที่คุณทักษิณกลับมาหลังจาก 17 ปีนี้ ดูเหมือนว่าหุ้นจะต้อนรับตั้งแต่วันแรก เพราะคนอาจจะคิดถึงอดีตที่หอมหวาน คำถามอยู่ที่ว่ารัฐบาลจะสามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่เกิดจากโครงสร้างของประชากรที่แก่ตัวได้หรือไม่ เช่นเดียวกับปัญหาในการบริหารประเทศในระยะยาว ถ้าทำได้หุ้นก็อาจจะโตต่อไปได้อีกยาวนาน แต่ถ้าหากว่าทำไม่ได้ หุ้นก็คงขึ้นไปได้อีกไม่นาน และถ้าเป็นอย่างนั้น นี่ก็คือโอกาสที่ควรจะขาย เพราะมันอาจจะเป็นก๊อกสุดท้ายที่เราจะขายหุ้นได้ในราคาที่ดี ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับมาละเหวยมาละวามาซื้อหรือมาขายตะละลา ในแบบของดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ แล้วทุกท่านล่ะคะ จังหวะนี้ทุกท่านคิดว่าควรซื้อหรือขายดี ลองคิดวิเคราะห์แยกแยะกันให้ดีนะคะ ยังไงจิมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านค่ะ วันนี้จิมลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จิมด้วยนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ